ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ นิยายวายจากนามปากกาหมูเฉื่อยเรื่องกอดนายด้วยใจรักตอนที่ สิบเก้าใบเบิกทาง เมื่อเตวิทออกจากห้องน้ำมาก็เห็นทัชชาที่รวบผมข้างหน้าขึ้นไปเป็นจุกเล็กๆยืนยิ้มไร้อยู่ก็ยิ้มตามพร้อมกับยกมือดึงแก้มที่เริ่มกลับคืนมาแล้วอย่างเอ็นดูทัชชาออกจากห้องน้ำมายังคงเห็นเตวิทนั่งอยู่ในห้องจึงออกปากถามพี่ไม่ต้องไปเตรียมตัวก่อนหรอกเหรอครับ ไปสิแต่พี่อยากรอถามเราก่อนถามผมอือเราโอเคไหมกับกิจกรรมวันนี้ถ้าไม่ไหวพี่จะไปบอกให้ภาคมัน ไหวดีครับเพื่อนเพื่อนเขายังเข้าร่วมกิจกรรมกันได้ทำไมผอมาจากเข้าร่วมไม่ได้ แต่พี่เป็นห่วงทัชชาเดินไปจับมือเตวิทและเอ่ยขึ้นเสียงหนักแน่นผมรู้ลิมิตผมครับพี่อย่ามองว่าผมอ่อนแอขนาดนั้น ไม่ใช่แบบนั้นไม่เถียงครับผมบอกพี่ไปแล้วว่าอย่าสงสารผมและก็อย่ารู้สึกผิดผมรู้นะว่าพี่ทำไม่ได้ เตวิทขมวดคิ้วหน้าบ่งบอกว่าไม่อยากจะได้ยินข้อความต่อไปแต่สายตายังคงจดจ้องลงเข้าไปในดวงตาของทัชชาที่เขาเดาไม่ค่อยถูกกว่าทัชชาจะพูดอะไร ทัชชาเดินเข้ามาใกล้ใช้นิ้วแยกปมที่หว่างคิ้วของเตวิทออกจากนั้นก็ดันมุมปากของเตวิทให้ยกขึ้นผมชอบเวลาที่พี่ยิ้มนะครับผมเห็นแล้วสบายใจ เตวิทรู้สึกถึงขอบตาแดงที่ร้อนเผาทัชชาไม่คิดโทษเขาเลยยิ่งทำให้ในอกของเขาเหมือนมีอะไรมาทับ ว้าทำไมคู่มั่นผมเซนซิทีฟจังเอาเป็นว่าทัชชาดึงยางรัดผมออกจากศีรษะตัวเองส่งให้เตวิทเตวิทมองอย่างไม่เข้าใจทัชชาจึงรวบผมด้านหน้าของเตวิทขึ้นและมัดให้อย่างเบามือ ถ้าพี่รู้สึกผิดมัดผมเอาไว้แบบนี้เวลามีคนถามถึงรอยแผลพี่ก็บอกเขาไปว่าผมเป็นคนทำผมเลยต้องรับผิดชอบที่ทำพี่เสียโฉม ถ้าทำไมพี่ต้องบอกคนอื่นแบบนั้นด้วยมันจะได้คอยเตือนไงว่าไม่ใช่แค่พี่ทำร้ายผมผมเองก็ทำร้ายจิตใจพี่จนพี่มีไอ้นี่ติดตัวตลอดชีวิตเตวิทอ้าปากจะเถียงแต่ทัชชาก็เอ่ยต่อพี่เตไม่ดื้อครับผมป่วยพอมาหายได้แต่แผลนี่มันไม่หายนะครับถ้าพี่ยังรู้สึกผิดแล้วผมจะก้าวผ่านความรู้สึกนั้นยังไงแล้วเราจะไปต่อกันได้ยังไง เตวิทค่อยๆเปิดรอยยิ้มเขาเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาที่ทัชชาพยายามถอยห่างจากเขาไม่ใช่ว่ารังเกียจโอเคพี่เข้าใจแล้วน้ำใสซึมออกจากหางตา ทัชชาใช้ปลายนิ้วปาดน้ำตาออกให้พร้อมกับจุมพิษลงที่เปลือกตาเบาๆไม่ใช่แค่พี่ที่จองผมไว้ผมก็จองพี่ไว้เหมือนกันนี่ไงมีหลักฐานติดอยู่ทัชชาจูบที่รอยแผลเป็นและผละออกอย่างเชื่องช้า เตวิทมองตามริมฝีปากที่ขยับไปมาแล้วลอบกลืนน้ำลายลงคอเขาโน้มใบหน้าเข้าใกล้มากขึ้นรู้สึกปลื้มปริ่มที่จะมีเพียงแค่เขาคนเดียวที่ได้มองใบหน้าของทัชชาในมุมใกล้ขนาดนี้แต่เวลาจวนเจียนให้ต้องรีบออกไปจัดการงานของวันนี้จึงทำได้แค่ดึงทัชชาเข้าไปกอดแล้วหอมแก้มฟอดใหญ่ไม่ต้องมีประโยคบอกรักแค่ภาษากายที่มอบให้กันวันนี้ก็เพียงพอที่จะบอกว่าชีวิตต่อจากนี้พวกเขาจะก้าวไปด้วยกัน นิกที่มาถึงก่อนคนแรกนั่งรอเพื่อนคนอื่นอยู่เห็นเตวิทเดินมาหาก็เอ่ยขึ้นอย่างแปลกใจมองสำรวจใบหน้าหล่อเหลาของเพื่อนที่ดูแปลกตาเฮ้ยไอเตคนหล่อวันนี้มาแปลกทรงผมที่เคยเซ็ตเข้าที่เข้าทางวันนี้กลายเป็นจุกเล็กๆแทนที่จะดูตลกขบขันกลับทำให้ใบหน้าของเตวิทดูน่ารักเสียจนสาวๆแถวนั้นเหลียวมอง กูก็ว่าทำไมมึงไม่เคยเปิดหน้าผากออกมึงมีแผลเป็นนี่เองแล้วนึกไงวันนี้ถึงไม่เซ็ตนิกเอ่ยถามไปเรื่อยไม่ได้ต้องการคำตอบจริงจัง กูแค่อยากให้ทุกคนเห็นว่ากูมีเจ้าของแล้วแต่คำตอบของเตวิทก็ทำให้ความอยากรู้ของเขาเพิ่มขึ้นแล้วมันเกี่ยวเชี่ยอะไรกับแผลเป็นมึงหา เกี่ยวดีเพราะเจ้าของผลงานเขาบอกกูว่ามันเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าเขาจองกูไว้แล้วเตวิทเอ่ยด้วยรอยยิ้มกว้างเมื่อนึกถึงสัมผัสอุ่นเมื่อเช้าที่ยังโอนอยู่รอบๆยิ้มหน้าบานขนาดนี้กูก็ไม่ต้องถามแล้วสินะว่าใครคือเจ้าของผลงานว่าแต่ มึงแดกน้องไปยัง แดกเชี่ยไรเวลากูจะรุกน้องแม่งสู้กลับไม่สู้ธรรมดาแม่งแกล้งกูกลับอีกต่างหากกูก็ตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก เชี่ยไอ้เตรู้ถึงไหนอายถึงนั่นกูว่ามึงต้องไปหัดขึ้นครูบ้างเวลาทำน้องจะได้ประทับใจห้าห้า ไอสัตว์ถ้าน้องรู้กูว่ากูจะโดนเทเอากูไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวหรอกนะ กูก็แค่หยอกเล่นมึงก็แค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติกูรู้นะว่ามึงก็ดูคลิปชายชายอยู่บ่อยๆไม่ใช่เพราะมึงอยากศึกษาหรอกเหรอวะ สัตว์มึงรู้เรื่องกูเยอะไปละเตวิทนะเตวิทฉลาดรอบรู้สุขุมรอบคอบควบคุมได้ทุกสถานการณ์ยกเว้น พอเลยมึงกูไม่ล้อแล้วกูดีใจด้วยที่พวกมึงไม่ต้องหนีกันไปหนีกันมาว่าแต่มึงเคหรือเมะ กูยังไม่เคยจะรู้ได้ไง งั้นแสดงว่าจะเคหรือเมะมึงก็ได้เหรอ ไอสัตว์นิกมันใช่เรื่องที่มึงต้องรู้ไหมนิกยักไหล่พร้อมกับอมยิ้มรู้สักนิดก็ดีเตวิทเตรียมยกขาไล่เตะนิกแต่เพื่อนคนอื่นเดินเข้ามาพอดีแล้วทุกคนก็ทักเหมือนกันว่าทำไมมัดผมแล้วรอยแผลมาจากไหนเตวิทก็ได้แต่ตอบซ้ำๆไปว่าใบเบิกทางทุกคนไม่เข้าใจแต่ใช่ว่าเตวิทจะอธิบายเขาทำแค่ยิ้มยิ้มแบบที่เพื่อนไม่เคยเห็น จะไม่เรียกว่าใบเบิกทางได้อย่างไรเพราะรอยนี้เต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวดและหวานเสียจนเขาเองก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะได้สัมผัสรสชาตินี้จริงๆกิจกรรมรับน้องในวันนี้ของทั้งสองคณะผ่านไปด้วยดีและเป็นคืนสุดท้ายที่พวกเขาจะได้เล่นสนุกกันที่นี่ก่อนจะได้กลับไปตั้งหน้าตั้งตาเรียนค่ำคืนนี้เลยมีสีสันเป็นพิเศษเพราะสองคณะรวมตัวกันทำกิจกรรมรอบกองไฟ เตวิทปล่อยให้ทัชชาได้อยู่กับเพื่อนถึงแม้จะอยากนั่งข้างกันแต่การปล่อยให้อีกฝ่ายมีพื้นที่ส่วนตัวน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ถึงจะนั่งกันคนละฝั่งแต่สายตาก็คอยสังเกตทัชชาอยู่เสมอเตวิทชอบมองเวลาทัชชาเล่นกับเพื่อนทัชชาจะยิ้มร่าเริงสมวัยแต่เวลาที่อยู่คนเดียวว่าจะเป็นคนเงียบขรึมในบางครั้งก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่เสียจนตัวเตวิทยังนึกว่าตัวเองที่ไม่รู้จักโตแต่นั่นอาจเป็นเพราะทัชชาถูกเลี้ยงมาในสถานะพี่ชายคนโต แต่ที่เขารู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษและมั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครเคยเห็นเวลาที่ทัชชาช้อนสายตามองหรือออดอ้อนและเวลาที่ทัชชาแปลงร่างกลายเป็นเด็กไร้กาจที่เขาต้องยอมแพ้เตวิทนั่งยิ้มอยู่ได้ไม่นานก็ต้องหุบยิ้มลงเมื่อนิกสะกิดให้ดูอะไรบางอย่าง บุคลิกของทัชชานั้นมันดึงดูดได้ทุกเพศจริงๆในขณะที่ข้าวยอมแพ้ไปแล้วเมื่อวานก็มีผู้หญิงหน้าตาน่ารักมาสารภาพรักไหนจะตอนนี้เวลานี้คนที่ทัชชาจับทุ่มไปเมื่อวันก่อนนั้นกำลังนั่งลงข้างทัชชา นิกเห็นเพื่อนลุกพรวดขึ้นมาก็เอ่ยถามมึงจะไปไหนรอดูไปก่อนกูว่าน้องมันจัดการได้ คนใจเย็นพยายามใจเย็นทัชชาน่าจะจัดการได้ด้วยตัวเองแต่นอกจากท่าทางที่ขยับถอยแล้วก็ไม่มีทีท่าที่ผู้ชายคนนั้นจะลุกจากไป เพื่อนในกลุ่มของทัชชาก็มีทีท่าคอยกันท่าให้แต่ดูเหมือนฉายาทัชชาผู้อ่อนโยนนั้นทำเอาเตวิทไม่อ่อนโยนตามเมื่อเห็นว่าทัชชาเริ่มพูดคุยและดูเหมือนจะเป็นเรื่องสนุกสนาน ไอเด็กเวรนี่ชื่ออะไรวะไอ้นิกซิกเดี๋ยวกูมาเอ่ยจบก็ลุกออกไปโดยไม่ฟังเสียงค้านของเพื่อนรัก เตวิทรีบตรงดิ่งเข้าไประหว่างทัชชากับซิกนั่งอยู่หน้าตาบ่งบอกชัดเจนว่ากำลังไม่พอใจแต่ยังไม่ทันจะเอ่ยปากหรือแสดงตัวตนทัชชาก็ลุกขึ้นยืนคว้าแขนเตวิทให้นั่งลงพร้อมกับคำพูดที่ทำให้อารมณ์คุกรุ่นเมื่อครู่หายไป ซิกเรื่องคู่มั่นเราเป็นผู้ชายก็คนนี้ไงนายน่าจะรู้จักดีทัชชาเอ่ยพร้อมกับใช้ยางรัดผมที่ติดอยู่กับข้อมือมัดผมให้เตวิทจนเสียงร้องแซวรอบตัวดังขึ้น แล้วกูก็เป็นแฟนกับทัชด้วยมึงมีอะไรอยากรู้อีกไหม ผมก็แค่สงสัยว่าเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้ามึงหายสงสัยแล้วก็กลับไปนั่งกับเพื่อนมึง ซิกจึงลุกหนีออกไปเพราะไม่อยากขายหน้าเป็นครั้งที่สองของทริปนี้ เตวิทหันกลับมาสนใจทัชชาอีกครั้ง รอยยิ้มที่เห็นเมื่อครู่กลายเป็นใบหน้าเรียบนิ่ง หันไปบอกเพื่อนว่าจะกลับห้องนอน แอละก็ไม่ลืมหันมาบอกเตวิทเตวิทลุกขึ้นเดินตามไปแต่ทัชชาห้ามไว้ พี่ไปสนุกกับเพื่อนเถอะไม่ต้องตามผมไปทุกที่หรอก น้ำเสียงเรียบแฝงไปด้วยอารมณ์เล็กน้อย เดี๋ยวพี่ไปส่ง ทัชชาไม่ได้ห้ามปล่อยให้เตวิทเดินตามมาส่งที่ห้องพัก จบตอน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และยังสามารถติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่ รีดอะไร